ซี เอส โก เลย
<chuckles>
อ่ะไอ้เหี้ยทีนี้แม่งจะล็อกหน้ากูเฉย อ่ะ แล้วก็ใหญ่ขึ้น What the fuck
ไม่ไม่หย่อหย่อ
แล้วแม่งก็ขัดใจกูอีกอ่ะ
<chuckles> ลบพอข้างล่างอ่าโอ้โหเยอะเลย
อ่ะ อ่ะอ่ะดู ดูด้านบน ขัดใจด้านบนอ่ะ
<chuckles>
คือขัดใจด้านบนอ่ะ แม่งเอ้ย
<chuckles> What the fuck ภาพเลยเนี่ย <chuckles> ไม่ครับ <chuckles>
เอ้า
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 What the fuck ไปดูใหม่
เอ้า กูก็ปรับเหมือนเดิมหมดทุกอย่างไอ้เหี้ยฟีฟ่า
ไม่ไม่ <chuckles> ไปดูใน โอ บี เอส ที่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ โอ บี เอส แม่งปรับแล้วดูดิ
ดูในไอ้ไอ้ยูทูบพี
โอเค แม่งก็มีขอบตรงนี้ไอ้เหี้ยขัดใจอ่ะ มันขัดใจอ่ะ มันขัดใจจริง
ไม่ อืมพี่ก็ปรับเคลื่อนนิดนึงอะนะแล้วก็เลือกส่วนที่จะหายไปอะนะ
ๆ มันขัดใจอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ มันขัดใจมากๆ เออ ขัดใจขัดใจ เอออันนี้สเต็ม
เหรอ
เออ ไป
เออดีดีดี
ไอ้เหี้ย
<chuckles> ได้แล้ว
ฟีฟ่าฟีฟ่ากูกวนส้นตีนยิบหายเลยครับ
<chuckles>
เมื่อไหร่จะเล่นเนี่ย ถามแค่นี้นะ เมื่อไหร่จะเล่น มาถึงตัวเอง อันไหนเล่นออนไลน์วะ อันนี้มันเป็นลีก
อืม
ลีกแข่งกับบอท
เริ่มมาออนไลน์เหรอเฮีย
แน่นอน
อืม ที่
แน่นอน
ไม่คิดจะฝึกฝนหน่อยเหรอ <chuckles>
ลีกแข่งกับบอท ไม่เอา ไม่หนุก ไม่หนุก
บอทอาจจะตบจับ <chuckles>
อืม จริง บอทแม่งตบยับไอ้เหี้ย
<chuckles> เอาจริงพี่เล่นฟีฟ่าออนไลน์นี่เดี๋ยวต้องใช้ได้นิดนึงอะนะ
อือฮึ
ไม่งั้นก็เออวาง <chuckles>
นั่นน่ะแหละ ประมาณนั้นน่ะแหละ เออ ยังไม่เคยฝึกเล่นเลยนะ บอกไว้ก่อน ขอไปฝึกเล่นก่อนดีกว่า เสี่ยงตายไอ้เหี้ย เอ้า แล้วคือมึงมึงไม่ยีมึงไม่มีแบบศูนย์ฝึกซ้อมที่แม่งเป็นแบบฟรีสไตล์บ้างเลยเหรอวะ อย่าบอกให้กูไปแข่งกับบอทอีกนะไอ้สัส
ไปเลยแข่งมาเลย เพื่อคนดูเฮ้ย
แพ้บอทหาเลยนะเฮีย
เฮ้ยเพื่อคนดูโชว์คนดูซะหน่อยเฮ้ย
มึงมึง อ๋ออันนี้เชิญเพื่อน เอ้ยอยาก อยากให้พี่แทนมาแข่งเลยอะ รู้จักพี่แทนปะแข่งไอ เอเปกอะ
อ๋อแฮนไหนแฮนนี่เหรอ
ใช่พี่แทนอะ
อ๋อ
ปรับแม่งให้เป็นแบบนี้ไอ้เหี้ย เออ โคตรเอาเปรียบบอทเลยเฮีย แพ้บอทกูฮาเลยนะ
อืม
เฮ้ยมันมันต้อง skill คล้ายๆไอ้นี่เว้ยคล้ายๆไอ้เปสอะ
ฮะ
เกมเปสอะ
เบส
พเดส
ไม่เลย เบส
โอ้โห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 ไอ้เหี้ยเสียง
เสียง เสียง
เสียงไม่มีความ balance เลย
อีเซอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ เรียบร้อย balance ลงไปสถิตเลย
ไปไกลๆเลยยี่ห้าพอไอ้สัส
ยี่ห้า
โอ้โหมึงก็ยังดัง
ของผมเนี่ย ของผมจะต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นแหละ หนึ่งเบาอะหนึ่ง
สิบห้าไปก็ได้ เออ
ดังเออไม่ดัง บอทงงทำอะไรอยู่
ใช่ใช่ เออเออคล้ายๆคล้ายๆอยู่
เฮ้ย อ๋อเล่นจอย
คล้ายๆคล้ายก็เฮียแล้ว
ไปละ
มันกดยิ่งมันกดยิ่งวิ่งตรงไหนวะ
เตะไป <laughs> ยิ่ง
วิ่ง
เช็ด
โอ้ย
อ๋อ
เข้าปะทะสไลด์ มันกดวิ่งตัวไหนวะเปลี่ยนตัวรู้อ่ะเออ เปลี่ยนตัวคือเอ้ยเฮีย
เฮ้ยหลุด
ไม่มีประกบหรอ กูหาประกบ
ส่งยาวส่งสั้น
ส่งโคตรเหี้ยเลย
ส่งให้เขา
อืม
<laughs> นี่เล่นจอยเหรอ่ะ
อือฮึ
อ๋อว้าว
ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลย
เฮ้ยเอาเอาไง พี่ภูมิใจ
บอทแม่งเหมือน บอทมันเหมือนสไลด์อะ
พี่ภูมิใจ
บอทมันเหมือนสไลด์อะไอ้เหี้ยเสียงก็ดังเหลือเกิน
พี่ภูมิใจสิยิงเข้าลูกแรกแล้วในเกมนี้ภูมิใจ
ภูมิใจอย่างไงดูดิบอทมันเหมือนสไลด์อะมันเหมือนโดดอยู่กับที่อะเออดู
ไงที่แตก
ดูโก
อิอ่ะ <laughs> โอ้ยโกเอ้ย
โกเอ้ย
เข้ามาลีกนี้ได้ไงเนี่ย
เออ สไลด์เอ็ก อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
อื่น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 อยู่ ต้องต้องดูปุ่มก่อนตอนนี้
อ๋อ
ไม่รู้ปุ่มไง
ผู้เล่นใหม่เงี้ยนะ
อือฮึ
ถ้าเกิดเล่นขนาดนี้นะเอาลีกอบตมาสู้ยังได้เนี่ย
<laughs>
เด็กชาวบ้านเนี่ย เทสเองเข้าลองเลย
คือต้องดีใจไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ต้องดีใจดิที่ยิงเข้าที่ต้องดีใจดิสิ
ไม่ หาปุ่มวิ่งอยู่
เอา
แป๊บนึงขอดูปุ่มวิ่งก่อน เริ่มงงกับปุ่มวิ่งมากเลย นี่ก็ไม่ใช่อ๋อโอเค
เจอแล้วนะ เอ้า What the fuck What the fuck
กว่าจะเจอปุ่มวิ่งไอ้เหี้ยกูอยากปรับปุ่มวิ่งมากเลยขอปรับปุ่มวิ่งก่อนได้ไหม
ได้เลย
ตั้งค่าเกม ตัวช่วยควบคุม
ราคาจะควบคุม
โอ้ยิงรูปปั้นเลยสัส แล้วตั้งค่าไม่ได้ด้วย มึงให้กูตั้งค่ามั่งดิ เออ
เออนั่นแหละ
กำหนดเอง วิ่ง เออลูกปั้นไปเออ
อืม
ไม่ถนัด โอเค
เล่นแท็กติกดิ
แป๊บหนึ่งมันแท็กติกตรงไหนวะงงอะอ๋อ
แผนการในแผนการ
อ๋อเล่นท่าเล่นท่าก็คือตรงนี้
เอา เล่นท่าโชว์คนในลีกอะนะ ไม่น่าเชื่อเลย เย็ดยิงไกลแปดเมตร
ยิงโคตรเบา <laughs> ไอ้เหี้ยพี่อ่ะพี่กดยิงโคตรเบาเลย
<laughs>
กดบอล X โห มึงเปิดต้นตีนมาก บอกเลย หมายถึงพี่นะ
อ๋อ
ลูกไซส์
เอว เอว
อะไรวะ ไอ้เหี้ยกูยิงลูกไซส์ตอนลูกแรก แล้วคือแบบมันยิงแบบปอกเปียกมากไอ้สัตว์
<chuckles> ลีกอนุบาล <chuckles>
ไม่เว้ยอ่ะดูดูดูไอ้เหี้ย
เอว
คือจะยิงลูกไซส์เว้ยแต่มันปอกเปียกมากอ่ะ
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
<chuckles> เลย
อ่ะสมมุติว่าอ่ะโบ๊ทลองพิมพ์พิมพ์หน่อยคือมันจะขึ้นใน O โอ บี เอส หรือว่าอะไร งง
มันจะขึ้นในไอ้ โอ บี เอส Streamlabs พี่มันไม่ได้ขึ้นหน้าจอพี่นะมันเกะกะ <chuckles>
โอ้โหเฮียแล้วแล้วกูจะยังไงอ่ะ อ่ะลองลองดูในไอ้นี่ดิ
ได้ได้ลองพิมพ์ไป
ใน Discord อะแล้วคือกูจะใช้ยังไงวะเนี่ยไอ้ กูจะเล่นกันยังไงดีวะเนี่ย ดูดิ ต้องแบบนี้เหรอ ต้องแบบไหน
ใช่แล้วนะ
แม่งไม่มีสองหน้าจอลำบากชิบหายเลย เดี๋ยวกูใช้หน้าจอคอมเก่าเลยคอมที่ทุบอะ <laughs> หยอก
ไอ้ที่ก็เปิดเวิร์กเอาเอา
พิมพ์ดิ
เปิดดูข้อความในมือถือแล้วอ๋อพิมพ์ไปแล้วอะ
ไม่เห็นขึ้นเลย
What the fuck ดูเกิม
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วอะนะ
Donate Chat Chat Box เอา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 
เอาเอาเอา โอ บี เอส ไอ โอ บี เอส โอ บี เอส เชี่ยอะไร
Chat Box เอาแล้วเลื่อนก็ไม่ได้
เอา
โอเค
เนี่ยเฮียที่เลือกทีมได้เฮียทีมอะ
ตรงไหนนะ ตีดิม
ทีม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 
ตรงไหนวะ
ทีมอะ
นี่อ่ะ โอเค คลาสสิก ทวิต เอ่อ โอ
เลือกดูได้
โอนสคู
จะเป็น
เออ แบบนี้ไป
ความเยอะ จะเฟลแล้วนะ <chuckles>
อืม เราพิมพ์ไม่เห็นขึ้นเลยจ้ะ
เออเดี๋ยวผมสแปมข้อความให้
เหี้ยอะไรเนี่ย
<chuckles>
จะบอกว่ากูต้องใส่ลิงก์อะไรอีกนะ
<chuckles> ก็ไม่โอกาสนะ อย่าบอกนะว่าต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษนะ
ไม่เลยเลย อ๋อปรับเวลาได้
เด็กปุ๊บหายปั๊บ <laughs> ชอบจริง
โคตรเหี้ย
วันดี เดี๋ยวพอฮีมาสักสี่บรรทัดเนี่ยวันดีปุ๊บอ่านเลย <laughs> ไม่ทันอ่านนะ
ไม่ขึ้นจ้ะ
อืมไม่นะ อ่า ตอนภาษา
ไอ้เหี้ยกูเอา chat box ไว้บนสุดเลยมาดิ
โยวัตซับ ผมต้องดูในยูทูบผมนะมันขึ้นเปล่า สนิท อืมพี่ไม่เอาโกขึ้นหน้าเหรอพี่
โอ้โห
ไอ้กองหลังปกป้องโกสี่คนไงเอาตัวบังไว้
<laughs> เล่นอะไรนี้
อืม
มันมัน อยากจะบอกว่ามันดึงแม่งไม่เหมือนดึงในเปซเลยอะ เปซในไอ้นี่อะ Steam อะ
อ๋อ
รู้จักปะ
ไม่จับพี่
พี อี เอส อะ อืม
ใช่สองพันยี่สิบใช่ไหม
ใช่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 ที่แม่งเล่นฟรีได้อะเป็นไลท์อะ นั่นอะพี่เล่นตัวนั้นอยู่อะแล้วแต่ภาพภาพพี่แม่งเป็นแบบสีส้นตีนมากเลยอะ
<laughs> ยังไงพี่
คือกูหู บอกไม่ถูกเลยอะ
เป็นสี <laughs> สีที่บอกไม่ถูกเลยเหรอ
เออ คือมัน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 ไม่เห็นแบบตัวคนแบบนี้เว้ย
เห็นอะไรอะเป็นไมค์คราฟเหรอพี่
เดี๋ยว คือ
สี่เหลี่ยม
คือมันคือมันจะเป็นแบบว่าสีแบบ เหมือนคือแบบตัวมึงมีออร่าขึ้นมาอีกอันหนึ่งอะอีกชั้นหนึ่งอะ
ๆออร่ากันเลยเหรอ
เออไอ้เหี้ย
เปล่งประกาย
คือ คือสมมตินะชุดสีขาวอะด้านด้านนอกมันจะแบบสีสีแบบ ยังไงวะแดงแดงออกแดงแดงหน่อยอะ คือมันจะเป็นออร่าอีกชั้นหนึ่งเลยเฮียเฮียอะไรเนี่ย พูดพูดเหมือนโอเวอร์เลยสัตว์
ตอนเห็นผู้ชายสแตนกันใช่ไหมล่ะ <laughs>
เอา
เอ้า แยกผิด
เอา
โอ้
เอาแชทก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิมเฮียอะไรเนี่ย
จะว่า ลองแก้ฟอร์มไปในทวิตไหมเฮน่าจะขึ้นนะนะ
อยากนะ
แต่ผมช่วยไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อน ได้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 
ผมช่วยได้นะ
ได้ได้
อ๋อ
เดี๋ยวจบตานี้ก่อน
บอลงี้เลยเหรอ ที่ต้องส่งบอลให้โกแล้วขึ้นได้ไม่เห็นไม่ขึ้นบอลหรอก
โอ้โหและหลุดโคตรง่ายเลยแบบนี้ พุ
ฮึบลิกอบตเอาเอาเอา
กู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 จะกดปั่นไอ้สัตว์
<laughs> คนเล่นอบต
ให้กูกดปั่นหน่อย ให้กูกดปั่นหน่อย
ไป
มันคงไม่ล้ำใช่ไหม
ฮึบฮับฮึบฮับอืมแอว
มึงล้ำเอ้ยมึง มึงมึงยิงตรงอ่ะคือมันไม่ เครียดเลยเนี่ย
สายตาสายตาเดียวอะไร
ยิงได้นะโอ้โหยิงด้วยเท้าซ้ายแล้วมึงไปเล่น เขาเรียกว่าอะไรโซนกลางเหรอไอสัตว์
<chuckles> ต้องจัดใหม่นะนะ ชิด
เฮ้ย
โอ้ชนคานไม่มีใครใครมาก่อน <laughs> ทำได้ยังไงเฮ้ยอีกรอบหนึ่งพี่เวลาจะหมดแล้วล่ะไปเลย
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ยิงโคตรเบาเลยไอสัตว์
จบ
เบาตัดตัด เฮ้ยสองนาทีได้อยู่
สอง เวลาบาดเจ็บไปเลย อันนี้คือเล่นบุกอย่างเดียวเหรอนะ
โอ้โหพ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยมึงนักชนเหลือเกินวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยชนตลอดเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้ยพี่ฝึกจากไหนที่ชนคานเก่งนะนะ
ไอ้เหี้ยมึงเตะเตะเข้าคานเก่งมากเลยไอ้สัตว์
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
แต่ซุปอันนี้เด็กจากซุปเปอร์เฮนไงพี่
โอ้โห
<laughs>
โคตรเหี้ย
มาเล่นในลีกนี่นะ
โคตรเหี้ย
<chuckles>
และโดเลขแปด what the fuck
<laughs> โอ้ย
เสื้อทีมโอ้โหกูเกลียดเสื้อทีมเลยเหี้ย
<chuckles>
เสื้อทีมมึงโคตรเหี้ยเลย <laughs> โดเลขแปดไอสัตว์ดูดิไม่นะโด และการเลเบลมึงเท่าไหร่เนี่ยไอ้เหี้ยเบอร์
เอาที่
เบอร์แต่ละอย่างโอ้โห
ที่เปลี่ยนเลขได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
<chuckles> แล้วเขาแล้วเขายาก beginner ผู้เล่นใหม่ <chuckles>
อืม ไอ้เหี้ยเวลยี่สิบเอ็ดไอ้สัตว์แต่เล่นแม่งเหมือนเวลหนึ่งเลยไอ้สัตว์ก็จริงอ่ะ
เจ็ดทับสอง
เนี่ย
ตอนนี้ที่มีบัญชีนะครับวิจังเท
มีแล้วมีแล้ว
อ๋อนี่ เราดูอีกทีหนึ่งนะ การตั้งค่า
อ่ะเข้าทวิตละ อ่านี้เข้าเข้าในในหน้าพี่อะนะ
เออ
มีโดรามีโดรามีดาว เยซูบาเฮบาโลราโฮ
โอเคที่ที่ที่ไปเออที่ตั้งค่ารูปภาพหมดแล้วแหละ
อือฮึ
เอารูปตอนที่ตัดต่อตอนนั้นมาใช้เลยอะ
ก็นั่นอะไรจะทำอยู่แต่หาไม่เจอเลยนี่
อืมอืม
อะไร
เกี่ยวไปโปรไฟล์กันนี่ B O R N <laughs> ไม่ใช่โปรไฟล์ใครตอนนั้นเลยนะจำได้อยู่
อืม อืมอืม
คุ้นๆนะนะจำได้อะไรนะเรนโบว์
ใช่ ไม่เว้ยอันนั้นแค่ตั้งแม่งไม่กี่วันก็เปลี่ยนแล้วไอ้เหี้ยอายไอ้สัตว์หน้าอายยิ่งหายเลย ไอ้เหี้ยคือมึงตั้งได้ไงวะ แล้วสโลกูหายไปไหนวะ
ปีนี้มันมันสไลด์ไปเลยตา
จะบอกว่ามึงลบรูปไปเลยนะไอ้เหี้ยตอนลบอัตโนมัติอะไรของมันอะ ใช้รูปนี้ก็ได้วะอืม
อืมอืมนี่สื่อถึงการเราเราเล่นเคาน์เตอร์เยอะนะนะ
เออ
channel และวิดีโอพี่ channel และวิดีโอ
Channel Channel ฮะ นี่เหรอ
ไปตรง setting
ขอใหม่
ไปตรง setting ก่อนพี่
ได้ครับเซต
ไอ้เขา setting ไอ้เขา setting
แป๊บนึงนะ อืม add เขา แล้วก็
setting ธรรมดาแหละ setting ธรรมดาแหละ
เซต ตรงไหนวะ setting setting set โอเค
setting อ่ะ setting อ่ะ
อ๋อขอโทษครับขอโทษ
channel และวิดีโอ
Channel แล้ววิดีโอ
อ่าแล้วก็ key มาใส่เลย แล้วก็ต้องเปลี่ยนนะพี่
อืมหยุดไว้ก่อน